ครับส่วนวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่รองโจ๊กกันนะครับคุณผู้ชมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจริงๆย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาก็คือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับมีกลุ่มญาติของผู้เสียหายก็คือสาวไทย ห้า คนนะครับที่ถูกหลอกไปทำงานที่ประเทศเมียนมาก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับไปถูกหลอกก็คือถูกหลอกไปขายตัวนี่นะครับคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยชักชวนให้ไปเป็นสาว พี อาร์ หรือว่าพนักงานประชาสัมพันธ์นี่นะครับซึ่งคนที่ถูกหลอกนี่นะครับก็คือเป็นสาวไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีเธอเป็นนายหน้านะครับที่มีการชักชวนกลุ่มสาวกลุ่มนี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงหรือว่าสพดสตรนะครับท่านได้เปิดเผยถึงกรณีเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาได้มีญาติของผู้เสียหายขอความช่วยเหลือกรณีกลุ่มผู้เสียหายจำนวน ห้า คนถูกหลอกไปทำงานค้าประเวณีที่เมืองป๊อกประเทศเมียนมาซึ่งหลังจากที่ได้มีการประสานงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้เสียหายทั้ง ห้า รายนะครับให้กลับมายังประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองครับ กรณีนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้มีการสั่งการให้ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการนำตัวผู้เสียหายเข้าสู่กระบวนการกลไกส่งต่อระดับชาติหรือว่า เอ็น อาร์ เอ็ม เพื่อที่จะคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์รวมทั้งให้ความช่วยเหลือดูแลผู้เสียหายในช่วงระหว่างการดำเนินการด้วย ซึ่งสำหรับคดีนี้นะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าหลอกลวงผู้เสียหายไปทำงานก็คือนางสาวอุไรลักษณ์หรือว่าโมเมอายุ ยี่สิบสี่ ปีเธอเป็นคนไทยนี่เองนะครับสัญชาติไทย
ค่ะ อืม
ซึ่งได้มีการขออนุมัติหมายจับต่อศาลจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะให้ดำเนินคดีหลังจากนี้ต่อไปทราบว่าอยู่ระหว่างติดตามจับกุมผู้ต้องหานั่นเองครับ
ก็ มีกระบวนการนะครับวันนี้กระบวนการยังมีอยู่นะครับตราบใดก็ตามที่ ยังมีการเดินทางอยู่นะครับนะเรื่องกระบวนการอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ ยังไม่หมดสิ้นไปนะครับแต่วันนี้กรณีที่มีน้องห้าคนนะครับขอไม่เอ่ยชื่อนะครับนะซึ่งวันนี้น้องๆเดินทางโดยการถูกหลอกลวงนะครับโดยการบอกว่าจะมีงานทำใน ฝั่งพม่านะครับน้องๆก็เลยเดินทางไปเพื่อจะแสวงหาโอกาสในการทำงานนะครับนะก็ปรากฏว่าถูกหลอกลวงไปทำงานอย่างเมืองป๊อกประเทศพม่านะครับนะเพราะฉะนั้น น้องๆเหล่านี้นะครับโดยการหลอกลวงผ่านนายหน้าผ่านเอเจนซี่นะครับนะแล้วก็ไปอยู่ในพม่านะครับนะจากการประสานความร่วมมือนะครับนะครับ น้องๆที่ไปเดินทางไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนปี หกห้า นะครับนะจนกระทั่งต่อมานะครับเราได้มีการประสานความร่วมมือกับทางพม่าทันทีที่ทราบข้อมูลนะครับนะก็ น้องๆทั้งหมดเนี่ยไปไปอยู่นานเท่าไหร่รู้ เต้นัททราบไหมครับ
แปดเดือนครับ
ไปอยู่ถึงแปดเดือนนะครับถูกกักขังอยู่ถึงแปดเดือนนะครับนะไปอยู่ในเมืองป๊อกนะครับเป็นเขตของกำลังกองกำลังของว้านะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จากความร่วมมือผ่านแดนแบบไม่เป็นทางการและเป็นทางการนะครับนะเมื่อเราทราบนะครับเราจึงผมนำเรียนท่านผบตรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการเรื่องการช่วยเหลือนะโดยท่านช่วยเหลือน้องทั้งห้าคนเนี่ยออกมาจากเมืองป๊อกได้นะครับโดยปลอดภัยนะครับวันนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติในประเทศไทยแล้วนะครับอยู่ในครอบครัวของพ่อแม่แล้วนะครับนะแล้วก็ในส่วนตัวผู้ต้องหานะครับตัวเอเย่นหัวหน้ากระบวนการใหญ่นะครับตอนนี้เราได้อนุมัติต่อศาลออกหมายจับศาลออกหมายจับแล้วในความผิดนะ ฐานค้ามนุษย์ใช่ไหม
เอ่อครับรออัยการสูงสุดก่อน
อ่าโอเคครับครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตัวเอเย่นใหญ่อยู่ในฝั่งพม่าอยู่นะครับซึ่งเป็นคนไทยนะครับวันนี้เราขอหมายจับต่อศาลนะครับแล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเรากำลังกำหนดเป้าหมายเพื่อเข้าค้นอยู่นะครับเพื่อขยายผลในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะก็วันนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับว่าการทำงานในต่างแดนนะครับวันนี้โอกาสถูกหลอกมีสูงมากนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยนะถ้ามีการ
รวบรวมครับ
แจ้งทางเว็บไซต์ว่ามีงานทำในต่างแดนสิ่งสำคัญนะครับกับน้องๆทุกคนพี่น้องทุกคนคนไทยก็ขอให้ท่านตรวจสอบข้อมูลนะจากเจ้าที่รัฐทีนี้คำว่าเจ้าที่รัฐเนี่ยคือใครบ้างนะครับก็คือหนึ่งโรงพักใกล้บ้านนะครับนะสองที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือนะครับ แรงงานจังหวัดนะในจังหวัดในบ้านท่านเลยนะครับให้ท่านตรวจสอบข้อมูลว่ามีงานทำจริงไหมนะครับท่านอย่าไปต่างแดนแบบโดยที่ท่านคิดว่า ไป ต่อสู้กับดักหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าผมต้องฝากเตือนในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับมีการปกครองนะในเรื่องของรัฐแตกต่างจากประเทศไทย การช่วยเหลือในต่างแดนเนี่ยยากกว่าประเทศไทยหลายร้อยเท่า นะครับนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็สามารถช่วยได้บางครั้งก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับเมื่อสักครู่ผมนั่งเครื่องบินมาเนี่ยก็ยังมีการรับแจ้งจาก ทางดูไบนะครับว่าตอนนี้คนไทยถูกหลอกไปบังคับ ค้าประเวณีที่ดูไบ ตอนนี้ถูกซ้อมถูกทรมาน นะครับนะแล้วมีคลิปส่งมานะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะเกิดจากการที่ เราตัดสินใจเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสร็จจากส่วนนี้แล้วผมก็ต้องประสานทางดูไบต่อนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการช่วยเหลือในต่างแดนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับนะน้องคนไหนหรือคนไทยคนไหนที่เราช่วยออกมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของคนนั้นด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้นะครับนะก็ถือว่าหนึ่งเป็นความโชคดีสองก็ต้องขอบคุณทีมงานในส่วนของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับนะของผู้กำกับตมแม่สายของผู้กำกับสภแม่สายของรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับนะที่เราได้ใช้ความพยายามร่วมกันนะครับจนกระทั่งเราใช้เวลาเพียง ไม่เกินเจ็ดวันนะครับก็เอาน้องเขากลับมาอย่างประเทศไทยได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้านะครับสื่อมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ